ผมปลูกทุกชนิดของกินได้พืชผักอะไรแล้วแต่เป็นสมุนไพรจำพวกเคยรำจืดไรปลูกทุกอย่างต่างสาธารณสุขเครือข่ายอสมเนี่ยก็เคยมาแนะนำบ่อยแนะนำว่าให้ปลูกกันนั้นเป็นสมุนไพรแก่นั้นแก่นี้ทุกทุกอย่างได้ประโยชน์หนึ่งปลอดสารพิษสองมีประโยชน์เราไม่ต้องไปซื้อไปหาแก่อื่นเราเราปลูกเองทำเอง
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอเชิญร่วมงานมหกรรมเมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบกับการแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรการให้บริการสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพร่วมชมนิทรรศการจากหลายหน่วยงานและร่วมรับของที่ระลึกพร้อมเปิดเวทีเสวนาเมืองสมุนไพรโดยผู้เชี่ยวชาญ
เราได้มีการจัดกิจกรรมมหกรรมสมุนไพรขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อส่งเสริมเกี่ยวกับสมุนไพรแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเชิญชวนครับพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมงานมหกรรมสมุนไพรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ร่วมพิธีเปิดมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่เมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีระหว่างวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคมนี้สุราษฎร์ธานีฮอลล์ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีอย่าลืมมาเจอกันนะครับ